สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวจอย PS4 กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเปิดกล่องมาแล้วมันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง พอเปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีคู่มือ1ใบ แล้วก็จะมีสายตัว Micro USB ให้1เส้นนะครับ แล้วก็มีตัวจอย ก็อันนี้จะเป็นตัวจอย PS4 นะครับ ซึ่งสามารถใช้สาย USB ที่แถมมาให้นั้น เสียบเข้ากับตัวจอยนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับเครื่อง PS4 เพื่อใช้งานได้เลย โดยการกดปุ่มตรงกลางตอนเสียบสาย อันนี้ก็จะเป็นการ pairing กับเครื่อง PS4 นะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าอยากจะเอาไปใช้กับคอมก็ได้ครับ ก็คือใช้สาย Micro USB ที่แถมให้นั้น เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับคอม แล้วก็กดปุ่มตรงกลางเพื่อซิงค์ได้เหมือนกันครับ หรือถ้าคุณลูกค้ามีตัว USB receiver ที่เอาไว้รองรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ก็ตัวนี้สามารถต่อบลูทูธกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเหมือนกัน โดยการกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้พร้อมกันครับ แล้วมันจะมีสัญญาณกระพริบกระพริบนี้ ก็คือเป็นการส่งสัญญาณบลูทูธเพื่อจะต่อกับตัวรับสัญญาณนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ นุ่มมือ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอจบการรีวิวตัว PS4 แต่เพียงเท่านี้นะครับ